เคยไหม อยากทำเพลงที่ไม่เหมือนใคร แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี ฉันก็เคยเป็นนะ เมื่อก่อนก็คิดว่าต้องมีเครื่องดนตรีเทพๆ ต้องมีห้องอัดหรูๆ ถึงจะทำเพลงเจ๋งๆ ได้ แต่พอเอาเข้าจริง กลับตัน คิดไม่ออก ทำอะไรก็ซ้ำไปหมด จนวันหนึ่งเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ลองฟังเสียงรอบตัวดิ เสียงนก เสียงรถ เสียงคนคุยกัน เอามาใส่ในเพลงได้หมดแหละ ตอนแรกก็งงๆ แต่พอลองทำดูเท่านั้นแหละ โอ้โห โลกเปิดเลย เอาเสียงฝนตกมาทำเป็นบีท เอาเสียงแมวร้องมาแซมในท่อนฮุก บ้าบอสุดๆ แต่โคตรสนุก วันนั้นเลยรู้ว่าการทำเพลงที่ไม่เหมือนใคร ไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ ไม่ได้อยู่ที่ทฤษฎี แต่มันอยู่ที่การเปิดใจ มองหาสิ่งใหม่ๆ รอบตัว แล้วเอามาผสมผสานกันอย่างสร้างสรรค์ต่างหาก ลองดูนะ แล้วจะรู้ว่าเสียงรอบตัวคุณก็เป็นแรงบันดาลใจได้เหมือนกัน